ปั่นเร็วๆแล้วมีเสียงรบกวน นะที่ในการเก็บสายให้เงียบนะครับมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ยากก็คือสายบนนิ้วที่เรากดอยู่นะครับอย่างสายสองตอนเนี้ย เราเก็บ นะใช้อุ้งมือเก็บสายข้างบนได้แต่สายสามอะ บางคนวางไปได้เนี่ยโอเคก็ดีแต่แต่บางบางคนมันต้องเปิดมือขึ้นหน่อยซึ่ง สายสามมันยังเล็ดลอดออกมาซึ่งผมจะมีอาการแบบเนี้ยในหลายๆตำแหน่งที่ที่อยากให้ลองเลยก็คือนิ้วชี้เนี่ยตลอดเวลาในการเล่นกีตาร์ของผมนะครับผมฝึกอย่างนี้เลยแอบแตะสายที่อยู่ข้างบนของตัวมันไว้นิดหนึ่ง อย่างผมกดสายสองช่องที่สิบสอง จะสังเกตว่าผมแอบเอา ส่วนหนึ่งของนิ้ว ไปแตะสายที่อยู่ข้างบนตัวมันตอนอยู่สายหนึ่งก็เช่นกัน ผมค้นพบสิ่งเนี้ยตอนฝึก As I Am นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาในการที่จะเอาแบบเอาอุ้งมือมาตั้งเก็บอะไรขนาดนั้นครับเราแค่ต้องแบบทำให้มือขวาเนี่ยคล่องตัวมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนผมดีดสายหก ผมเอานิ้วชี้บล็อกทุกเส้นไว้เลย พอลงมาสายห้า นะฮะเห็นปลายนิ้วผมแตะไว้ไหม ตอนลงมาสายสี่เห็นไหมแตะไว้ตลอดเลย เนี่ยตอนอยู่สายสาม ตอนอยู่สายหนึ่ง เห็นไหมฮะปลายนิ้วชี้ผมมาแอบแตะสายบนไว้เสมอซึ่งผมซ้อมอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอน chromatic เลย ส่วนสายหกก็คือบล็อกทุกเส้น อ่าอันนี้ลองปรับดูนะครับดูว่าเราเหมาะกับวิธีนี้ไหมนะแล้วทุกๆคลิปของผมนะครับลองปรับนะครับว่าเหมาะกับคุณไหมนะครับไม่ใช่ว่าวิธีของผมเนี่ยจะเหมาะกับทุกคนนะลองดูก่อน